สวัสดีค่ะ JK โนพามาชมบ้านพร้อมที่ดิน วิวภูเขาล้อมรอบค่ะบรรยากาศดีๆนะคะ พื้นที่กว้างขวางค่ะ แปลงนี้นะคะ แปดแสน บาทค่ะทุกท่านพร้อมค่าโอนด้วยนะคะ ตัวบ้านตกแต่งไว้สวยงามพร้อมอยู่เลยค่ะ บ้านพร้อมที่ดินวิวภูเขานะคะ บ้านสวยๆ บรรยากาศดีๆค่ะ เหมาะสำหรับการพักผ่อนหนีความวุ่นวายในเมืองนะคะ เนื้อที่สองงานสามสิบตารางวาค่ะ น้ำไฟพร้อมนะคะ ห่างจากตลาดและโรงเรียนประมาณสองกิโลเมตรค่ะ เพื่อนบ้านมีนะคะทุกท่านอยู่แบบที่ห่างๆกันหน่อยนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ที่ตำบลนิคมกระเสียว อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะทุกท่าน หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว ฟรีล้อมรั้วด้วยนะคะ ห้องครัวสวยๆกว้างๆนะคะ สายแคมปิ้งนะคะ ใช้ได้เลยนะคะทุกท่านวิวดีมากค่ะแปลงนี้นะคะ บรรยากาศดีๆ วิวภูเขาล้อมรอบนะคะ แปดแสน บาทพร้อมโอน สองงาน สามสิบ ตารางวา และได้บ้านอีกหนึ่งหลัง สนใจซื้อบ้านหลังนี้นะคะ ติดต่อผู้ขายโดยตรงค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ วันนี้แอดมินลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ